สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้พากินพาทำ ต๊อกบกกี เมนูอาหารเกาหลีนะคะ ราคาไม่แพง เจ็ดสิบ บาทเองนะคะทำเองกินเองง่ายง่ายเมนูลูกสาวนะคะ ลูกสาวเป็นเชฟวันนี้นะคะป้าแบมเป็นคนถ่าย มารับชมกันได้เลยจ้า ทำง่ายง่ายนะคะเขาก็มีวิธีการสอนอยู่ด้านหลังนะคะ หลังซองนะคะ ก็น้ำเดือดนะคะ ใส่น้ำ ตอนนี้ก็คือเขาใช้วิธีรวบรัดนะคะ เขาก็เทต๊อกบกกีนะคะ แล้วก็ผง ผงเกาหลีใส่ลงไปเลยนะคะ ผงต๊อกบกกีนะคะ เทน้ำใส่ลงไปนะคะ ตั้งกระทะ ตั้งกระทะนะคะ พอน้ำเดือดก็คนคนคนรอให้ต๊อกบกกี แป้งเขาอ่อนนุ่มนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ ได้ยินป้าแบมอธิบายง่ายใช่ไหมคะ เมนูง่ายมาก เมนูเด็ด เด็กๆ สาวๆ วัยรุ่นชอบทานกันนะคะ เราก็ทานได้นะคะ ป้าแบมทานแล้วอร่อยมากเลยค่ะ ใครชอบทานก็แวะซื้อกันได้เลยนะคะ มีขายทั่วไปเลยนะคะ มีขายทั่วไปเลยจ้า ต๊อกบกกีนะคะ เมนูนี้ถ้าไปทานร้านอาหารก็ไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าบาทนะคะ อันนี้เราก็ซื้อมาทำเองนะคะ ง่ายๆนะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ มารับชม ฝีมือเชฟวิวนะคะ เชฟน้องวิวนะคะ วันนี้เชฟน้องวิวลงมือเองเลยจ้า ลูกสาวป้าแบมจัดให้จ้าจัดให้นะคะ เอฟ ซี พี่น้องทั่วโลกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้า BamTourKinTiew ทุกวันนะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาและ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะ ยังไงก็อย่าลืมช่องน้อยๆ ฝากช่องน้อยๆของป้าแบมด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ขอให้ปลอดภัยนะคะ อยู่ดีมีแฮงนะคะ รวยๆ ปังๆ เฮงๆ นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่น้อง YouTube ก็ขอให้คลิปปังๆกันทุกคนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ Thank you for watching and subscribe นะคะ Thank you so much. Love you นะคะ Miss you. Bye. See you นะคะ Thank you so much. รับชมได้เลยจ้า อันนี้ก็เป็นขั้นตอนรวบรัดนะคะ เอามาให้ดูก่อนนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มจ้านะคะ น่าทานไหมคะ หอมอร่อยนุ่มมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร รอให้แป้งเขานุ่มนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ไม่กี่นาทีก็ได้ทานแล้วนะคะ ต๊อกบกกีสูตรสำเร็จนะคะ เกาหลี อาหารเกาหลีทำง่ายนะคะ ทำง่าย ลองทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากเลยจ้า รับชมกันเต็มๆเลยนะคะ ตักเสิร์ฟนะคะ ตักเสิร์ฟ ตักเสิร์ฟนะคะ อร่อย อร่อยนะคะ อร่อยมากเลย หอมนะคะ รสชาติกลมกล่อมมากเลยนะคะ แบมชิมแล้วนะคะ กลมกล่อมจริงๆนะคะ รับชมกันได้เลยจ้า จัดไปจะจัดไปตักเสิร์ฟ ตักเสิร์ฟ ขอบคุณนะคะ